อาร์มคิดยังไงกับ
ครับ
11 ตัวจริงที่เจอกับเดวิดมอยส์เมื่อวานบ้างเมื่อเช้า
อย่างแรกเลยนะผมชอบ ทีมที่แมนยูมาเตะอุ่นเครื่องด้วยนะ ก็คือบอร์นมัธเวสต์แฮมแล้วก็เอเวอร์ตันผมว่า
เออ
เป็นลักษณะทีมที่ ไม่ห่างกันมากในแง่ของ physical ทางกายภาพ เรื่องของรูปร่างพละกำลัง คือในแง่ของสภาพความฟิตเนี่ย สโมสรแต่ละทีมเวลาเตะอุ่นเครื่องก็จะคล้ายๆกันอยู่แล้วครับคือมันจะไม่สมบูรณ์หรือมันจะไม่ฟิตแบบ 100% หรอก แต่เราจะ
อืม
อยากเจอกับคู่ต่อสู้ที่เป็นฟุตบอลในลักษณะ พละกำลังอ่ะเอารูปร่างเข้าบทบี้อ่ะยิ่งถ้าเกิด เป็นทีมที่เล่นระบบ pressing ด้วยยิ่งดีเลยเพราะแมนยูอ่ะในช่วงปีก่อนหน้านี้ไม่ชอบเจอคู่ต่อสู้ลักษณะแบบนี้ คือเป็นทีมที่ มวลรวมอ่ะ
อ่ะฮะ
โอ้โหแม่งตัวใหญ่ ใช่ไหมพยายามที่จะบอมเข้าใส่พยายามที่จะขยโยกเข้าใส่ บอลวิ่งใส่แบบซอมบี้อ่ะเช่นแบบบอลมัดอ่ะหรืออย่างเอเวอร์ตันเมื่อเช้านี้ก็เล่น pressing สูงพอแย่งฟุตบอลได้แล้วก็พยายามที่จะโยนเข้ามาหาแมนยู ซึ่งเอาตรงๆอ่ะ ผมว่าผมชอบนะ เวลาเจอคู่ต่อสู้แบบเนี้ยเหมือนกับคุณจำลองสถานการณ์เลยแข่งจริงอ่ะมันจะได้ไม่ลนไงและแมนยูจะได้ซ้อมแก้ pressing ไปในตัวด้วย
ยังไง อืม
ผมอาจจะเน้นดูที่ระบบวิธีการขึ้นบอล การแก้ pressing การเข้าทำพื้นที่สุดท้ายว่ามีประสิทธิภาพขนาดไหนขึ้นไปแล้วอ่ะขอให้ได้จบ สำคัญที่สุดเลยคือขึ้นไปแล้วขอให้ได้จบขอให้ได้ยิงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึงเพราะว่าตอนนี้แมนยูอ่ะข้อจำกัดมันมี
อืม
ในแง่ศูนย์หน้าตัวเป้าอ่ะครับเรายังไม่มีถูกป่ะ เรายังไม่มีเข้ามาใหม่ส่วนของเก่าที่มีอยู่เนี่ยฮอยลุน เมื่อเช้านี้ลงเล่นไปได้แค่20นาทีเพราะว่า หลังจบเกมที่เจอบอลมัดเนี่ยเจ้าตัวจริงๆแล้วอ่ะประคบน้ำแข็งแล้วก็เดินกระเพกเข้าไปในห้องแต่งตัว แสดงว่าเจ็บตั้งแต่ช่วงเกมที่เจอบอลมัดแล้วไม่ได้สมบูรณ์อโมริมเขาก็เลยไม่ส่งเล่น ในขณะที่โจโซเซิร์กซีจนถึงตอนนี้
อืม
ยังไม่ได้ลงเล่นเลยนะพี่เบนซ์นี่ก็ยังซ้อมอยู่นะครับ
อ่ะฮะ
ก็ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเคาะสนิมไปก่อนเปิดฤดูกาลอ่ะเคาะสนิมไปก่อนเซิร์กซีนะครับก็ต้องรอไปอีกถูกไหม ส่วนชิโดโอบีเนี่ย เมื่อเช้าเหมือนเขาจะไม่ได้ใช้เลยป่ะ น่าจะไม่ได้ใช้เลยนะชิโดโอบีก็
ไม่เห็นเลยนะไม่เห็นเลยนะ
ให้โอเคก็ให้แบบว่าเด็กมันพักไปอาจจะกลับมาเล่นอีกรอบนึงคือเกมเจอฟิออ ดังนั้นเนี่ย พอมันเป็นแบบเนี้ย เมื่อเช้านี้เราเลยจะได้เห็น ลักษณะการยืน เอเบโมกับคุณย่าไปยืนเท่ากันเลยเหมือนเป็นหน้าคู่ส่วนบูโน่ได้
อ่าใช่ใช่เหมือนเล่นเป็นหน้าคู่
drop ต่ำลงมา ใช่
3-4-1-2
3-4-1-2
อืม
3-4-1-2 หรือถ้าเกิดบูโน่ ขึ้นสูงอ่ะมันจะเป็นในลักษณะ false nine แล้วก็เอ็มเบโมกับคุนย่า drop ลงมาเป็น double ten แต่หลักๆอ่ะ จะเป็นในลักษณะการยืนแบบหน้าคู่มากกว่า ผมสังเกต มันคือในช่วงที่แมนยูไม่ได้ครองบอล แล้ว
อืม
ทางฝั่งของเอเวอร์ตันเนี่ยครองบอลแมนยูจะยืน shape เป็นหน้าคู่อย่างนี้เลยแล้วก็คอยไล่บอล ทีนี้เนี่ย
อือหือ
มันมี play การแก้ pressing สวยๆจากโยโรมาอามัด แล้วก็จะมีตัวบนน่ะพี่เบนซ์ที่มันจะต้อง drop ลงมาช่วยตรงกลางให้จำนวนผู้เล่นน่ะมันมีเท่ากันหรือมากกว่าเขาคือถ้าเกิดไอตัวบนมันไม่ลงมาช่วยตรงกลางอ่ะ
อืม
ตรงกลางมันจะเสียเปรียบเพราะจำนวนมันจะมีแค่2ถูกไหมมันก็จะเหมือนอารมณ์แบบ
เพลสไม่จนเร็วเพลสไม่จนอืม
มันจะเหมือนแบบ อยู่ท่ามกลางวงตีนเขาอ่ะ คุณก็จะได้เห็นบางทีเพื่อนจ่ายยัดไปให้เอมเบโม ถ้าเอมเบโมเก็บได้แล้วพลิกป้ายไปให้เพื่อนต่อได้เนี่ยแมนยูก็จะ ขึ้นเกมได้หรืออย่างลูกที่
อืม
คุณย่าลงมาต่ำแล้วก็พลิกบอลได้ซึ่งมันน่าจะเป็นจังหวะการ
อืม
pressing ซึ่งนำมาสู่ ลูกจุดโทษนะผมจำได้ว่าโยโรมันไหลมาให้อามัดและอามัดเข้ากลางมาให้คุณย่าและคุณย่าพลิกต่อมาให้บูโน่และบูโน่จ่ายให้เอมเบโมและเอมเบโมมันรออามัดวิ่ง
อ่า อ่าเอ็มเบโมแทงเลย
และเอมเบโมแทงเลยและอามัดก็ไปเรียกจุดโทษได้เนี่ยลักษณะ
อ่า
play แบบเนี้ยผมอยากเห็นเยอะๆ เพราะช่วงที่ผ่านมาแมนยูอ่ะมันแก้
อืม
press ไม่ได้พอมันแก้ press ไม่ได้อ่ะท่านผู้ชมสูตรสำเร็จ อย่างที่เราคุยกันบ่อยๆไม่
อืม
มึงต้องมีตัวแก้ press อ่ะหนึ่งตัว เหมือนพวกแฟรงกี้เดยองวิตินยาอ่ะลากทะลวงขึ้นไปเองอ่ะฝากบอลไม่ให้มันแล้วเดี๋ยวมันทำอะไรสักอย่างเองหนึ่ง
อืม
สอง ก็ต้องเป็นฟุตบอลออกข้าง ถ้าใช้ระบบวิงแบ็กก็ต้องเอาวิงแบ็กเนี่ยกินฝั่งตรงข้ามให้ได้อ่ะเพื่อที่จะทะลุทะลวงฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อ่า อืม
หรือถ้าเกิดไม่ได้อีกก็ต้องเป็นบอลโยนถูกไหมต้องโยนจากหลังอ่ะแล้วก็ข้างหน้าไปเก็บเอาซึ่งไอ้อย่างหลังเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นวิธีที่ ท้ายที่สุดเลย มันเป็นฟุตบอล เหมือนอารมณ์เราเตะแบบ เจอคู่ต่อสู้ที่เราสู้ไม่ได้ เอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้เลย
อาศัยบอลเปลี่ยนจากรับเป็นลุกเร็วอะไรอย่างนั้นอ่ะ
มันจะโยนอย่างเดียวอะไรแบบเนี้ยมันผมว่ามันไม่ใช่มันไม่มีการพัฒนาการอ่ะสำหรับผมนะคือมันเล่นได้แหละครับมันไม่ได้เป็นฟุตบอลที่แย่แต่ถ้าเกิดคุณจะต่อยอด ขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับลิเวอร์พูล อยู่กับอาร์เซนอลหรืออย่างแมนซิตี้ช่วงก่อนหน้านี้ แมนยูต้อง แก้ pressing ใช้ระบบทีมขยับจับจ่ายเคลื่อนที่และเอาบอลน่ะ จากแดน1ขึ้นไปแดน2แล้วไปคุกคามเขาแดน3ให้ได้อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้นะครับไม่ว่าคุณจะเล่นหลัง4หรือหลัง3อ่ะแต่วิธีการเนี้ยรูปแบบแบบเนี้ย
อืม อือฮึ
ต้องทำให้ได้ไม่อย่างนั้น
อืม
ผมขอยืมคำพี่เม้งแล้วกันนะแกเคยพูดให้ผมฟังตอนไปงานแมนยู แมนยูน่าจะแมนยูลิเวอร์พูล คือความก้าวไปสู่ความเป็นเลิศ ถ้าแมนยูจะก้าวไปสู่ความเป็นเลิศนะครับไป สู่แชมป์เนี่ย ต้องเล่นฟุตบอลในลักษณะแบบที่ทีมใหญ่เขาเล่นกัน ซึ่งเมื่อเช้านี้มีเพย์สวยๆมาให้เราเห็น แต่มันก็จะมีข้อเสียอีกพี่เบนซ์คือพลังงานตรงกลางเนี่ยยวบโดยเฉพาะ
อ่าอ่า อืม
ตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ย คือแห้งมาก ฟุตบอลแทบไม่ขึ้นซ้ายเลยยิ่งวิงแบ็กอย่างดาโลในช่วงครึ่งแรกเนี่ย
อืม
แม่งขึ้นสูงไม่ได้เลย ทำได้แค่ประคองพอวิงแบ็กทำงานไม่ได้
อ่า
รถมันก็จะติดถูกป่ะ มันก็ต้องไปขึ้นอีกเลนหนึ่งก็คือฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยดูจะ
อืม อืม อืม
รถไม่ติดมากกว่า การจราจร
อือหือ
แล่นฉิวมากกว่าแต่ฝั่งซ้ายนี่อัมพาตเลยติดไฟแดงทั้งครึ่งเลย จนกระทั่งมีการ
ไอโล่อะต้องบอกว่าฝั่งไอโล่ไม่ไป
ใช่จนกระทั่งมีการแก้ในช่วงครึ่งหลังนะครับ
อืม
ถอดเอมเบโมออกไปใช่ไหม แล้วก็เอาดอกูรู้สึกน่าจะเป็นดอกูหรือมั้งลงมาคนแรกเลย เอาดอกูมาเล่น
อือหือ
วิงซ้ายแล้วก็เอาดาโลเนี่ยจากวิงขวาไปเล่น
แทนแอมบูโม
เอาดาโลจากวิงซ้ายไปแทนวิงขวาแล้วก็
อ่า
เอาอามัดที่ยืนช่วงแรกเนี่ยเป็นวิงขวา
ไปแทนเอมบูโม
ขึ้นไปแทนเอเบโมในตำแหน่งหน้าขวาหรือ double ten ขวา
อืม
มันมีความสมดุลมากขึ้น จังหวะที่เมาส์ลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่าพลังงานในแดนกลางอ่ะมันมีมากขึ้นเพราะเมาส์อ่ะ เวลาเขายืนตัวบนอ่ะเขาไม่ได้ยืนคาอย่างเดียวนะครับเขาไล่บอลไปด้วย วิ่งลงมาช่วยตรงกลางทำให้บูโน่เนี่ยมันมีตัวเล่นด้วยบ่อยๆ และยิ่งดอกูที่เป็นวิงแบ็กเนี่ยขึ้นได้ ฝั่งซ้ายอ่ะจากที่รถมันติดอยู่ครึ่งแรกอ่ะการจราจรแม่งติดขัดมากครึ่งหลัง เหมือนอารมณ์ตำรวจอ่ะกูเปิดไฟเขียวให้แล้ว หลังจากกูแช่แดงมาเนี่ยบ่อยมากอ่ะขยันเปิดไฟเขียวมากขึ้น มันก็เลยมีความสมดุลเพราะบอลเนี่ยมันขึ้นได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็พลังงานเนี่ยเท่ากัน สุดท้ายแมนยูก็มาได้ประตูขึ้นนำ 2-1 นะครับ ซึ่งมันเป็นจังหวะเพย์เก้าทำที่สวยมากของ บรูโน่กับเมสันเมาส์ แต่จริงๆก็ต้องชมดอกูนะที่หลายๆจังหวะเนี่ยดึงตัวประกบแล้วก็วิ่งเปิดทางให้เพื่อนได้บ่อย อีกเรื่องนึง ที่ยังเป็น
อืม
ข้อน่ากังวลนะพี่เบนซ์คือแมนยูอ่ะเวลาพอเจอศูนย์หน้าที่เก็บบอลดีๆคือไอ้ถ้าเกิดตรงกลางอ่ะพลังงานมันเป็นรองเขาอ่ะเกมมันก็จะเป็นรองนะเพราะมันจะขึ้นไม่ได้มันจะเอาบอล ไปเล่นตรงกลางไม่ได้ พอครึ่งหลังเนี่ยโอเคพลังงานมันดูเท่ากันแล้วตรงกลางอ่ะเอเวอร์ตันเปลี่ยนวิธีการเล่นใช้บอลแนวลึกโยนให้เบโต้เก็บ ปรากฏว่าเบโต้อ่ะแม่งเก็บได้ด้วย อันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลถ้าไปเจอศูนย์หน้ารูปร่างสูงใหญ่ หรือเอาไม่ต้องรูปร่างสูงใหญ่ก็ได้ขอแค่บอลแรกมันดีอ่ะ first touch ดีขยับเกี่ยวซ้ายแล้วสามารถแต่งตัวยิงได้เลยอ่ะเช่น ลองนึกภาพนะ เจอนิวคาสเซิลที่มีอีซัก อันเนี้ย ผมว่าน่ากลัว โยนมาแล้วแบบอีซักเกี่ยว
หืม
พออีซักเกี่ยวจะยิงซ้ายหรือจะยิงขวาหรือจะจ่ายต่อให้เพื่อนอะไรแบบนี้
อะไร
มันจะมีความอันตรายแล้วก็มีความน่ากลัวเพราะศูนย์หน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเก็บบอลได้ ซึ่งเบโต้เนี่ยเก็บบอลได้หลายลูกมากนะครับก็ต้องชมโยโรว่าเป็นตัวสุดท้ายหลายๆจังหวะนะที่แบบสไลด์ที่แบบบล็อกได้ช่วยไม่ให้แมนยูเนี่ยโดนยิงแล้วก็รวมถึงบายินดีบางลูกด้วยที่ก็ต้องออกแรงเซฟ เนี่ยเอเวอร์ตันน่ะ ตรงกลางไม่ได้ไปบวกไม่ได้ไปตันไม่ได้ไป เดี๋ยวพี่เบนซ์กองค้าง
มายังมายังมายัง
เอเวอร์ตัน มา
ฟังอยู่ฟังอยู่
แล้ว ตรงกลางเนี่ยช่วงครึ่งหลังพลังงานเริ่มเท่ากับแมนยูพอเมาส์ลงมานะครับเขาก็เลยใช้บอลแนวลึกเอาบอลโยนบอลคอร์สให้เบโต้เก็บ ทีนี้เนี่ย ปัญหาของแมนยูอ่ะอีกเรื่องนึงนะครับนอกเหนือจากเรื่องของพลังงาน คือเรื่องของการเสียบอลง่าย ผมว่าตำแหน่งกองกลางอ่ะพี่เบนซ์แม่งยังคงเป็นตำแหน่งที่ยังมีปัญหาอยู่นะ
อืม เหมือนเดิมเหมือนเดิมมีปัญหา
ยิ่งถ้า รู้สึกว่านักเตะเสียบอลกันง่ายอ่ะอูกาเต้บรูโน่หรือแม้กระทั่งเมนูบางจังหวะอะไรแบบเนี้ย แต่เมนูเนี่ยมันยังเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆพอได้
อืม
แต่บรูโน่กับอูกาเต้เนี่ยจะเสียบอลง่ายนะครับไอ้ลูกที่อูกาเต้ลากบอลไป แล้วจับยาวอ่ะผมว่าลูกนั้นนี่ไม่ควรเลยนะแล้วก็น่าจะถูกตำหนิจากอโมริมอ่ะ
โอ้ น่า
คือเอาง่ายๆ
น่าเกลียดจัด
เราไม่ได้คิดเองนะครับท่านผู้ชม คุณดูง่ายๆเลยว่านักข่าวแม่งถึงขนาดไปถามรูเบนอโมริมอ่ะหลังจบเกมอ่ะ เรื่องของปัญหากองกลางอ่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลอย่างเดียว แม้กระทั่งนักข่าวที่ไป ดูที่ภาคสนามเนี่ยเขาก็เห็น ดังนั้นเนี่ยของพวกนี้มันหลอกตากันไม่ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็หาทางแก้กันต่อไป สำหรับเรื่องนี้
อืม